สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้กับผมต้าสองสามสี่บีนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Minecraft นะครับ โดยที่เราจะมาสร้างแมปขุดแร่กันต่อเลยนะครับ ซึ่งใน อี พี ที่แล้วนะครับ เราก็ได้ทำโซนขุดแร่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งจริงๆเราควรจะสร้าง command เงินให้มันเสร็จตั้งแต่ อี พี แรกแล้วนะ แต่ว่ามันค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะเป็นชั่วโมงกว่าเลยนะ มาเดี๋ยวรอบนี้เราจะมาสร้าง command เงินกันนะครับ อือฮึ เดี๋ยวป้ายพวกนั้นผมก็คัดลอกข้อความมา ผมก็คัดลอกข้อความมาแล้วนะครับ เพื่อที่จะได้ให้มันรวดเร็วกว่าเดิมนะ มาอันนี้ก็ปรับเป็น repeat กับทำงานตลอดนะครับ อันนี้เราจะต้องพิมพ์คำสั่งใช่ไหม อือฮึ เรียบร้อยครับ เงินใช้ได้แล้ว โคตรเร็วนะครับ อันนี้พิมพ์ไปก่อนนะ แล้วเราก็เอา วี ไอ พี มาใส่ใน command ครับ repeat away ปึ๊บ เรียบร้อยครับ ต่อมาก็เป็น command player online นะครับ เดี๋ยวพิมพ์คำสั่งไปก่อนนะ จริงๆเราควรจะพิมพ์เอาเองนะเนี่ย <laughs> ช่างมันทุกคน ขี้เกียจนะครับ มันค่อนข้างเยอะนะ อันนี้ก็เป็น scoreboard อันแรกนะครับ สีม่วงนะ ปรับ repeat กับ away ครับ อันที่สองก็ อะไรไม่รู้ แต่ที่รู้ใส่อันที่สอง ปรับสีเขียวครับ ทำงานต่อเนื่องจากอันแรก อ่าฮะ ได้แล้วครับ player online หนึ่งคนก็คือผมเองนะ ถือว่าดีเลยนะครับ เสร็จแล้ว command เงิน แค่นี้เหรอ <laughs> ผมคิดว่าคลิปมันน่าจะสั้นไปนะครับ เดี๋ยวผมจะทำโซนล็อบบี้นะครับ โซนเริ่มต้นของเรานะ ให้มันดูมีอะไรมากขึ้นนะ ผมว่าจะคัดลอก command ที่มันเป็น StaTus นะครับ คัดลอกไปที่โซนขุดแร่นะ เพราะว่าในโซนขุดแร่ยังไม่มี StaTus เลยนะครับ เดี๋ยวไปวาร์ปเข้าไป ได้ไหมทำไมมันไม่ได้ทุกคน เหมือน command มันสั้นไปนะครับ มันน่าจะ bug นะ เออจริงด้วยทุกคนครับ มันน่าจะ bug นะ เออเดี๋ยวผมไปคัดลอกมาใหม่ดีกว่า มาแล้วนะครับ เมื่อกี้ไปคัดลอกมาวางใหม่นะ มันน่าจะ bug นะครับ เมื่อกี้ตอนนี้ก็ได้แล้ว สวยงามเลยนะครับ เดี๋ยววาร์ปกลับเลยนะ เอ่อ ทำอะไรดีอ่ะ คิดไม่ออกทุกคน น่าจะ ทำพื้นไหม ทำให้พื้นเป็นบล็อกควาร์ตนะครับ ถ้าเป็นพื้น พื้นหญ้าแบบนี้น่าจะไม่ดีนะครับ เราน่าจะต้องเปลี่ยน เปลี่ยนแหละทุกคนถูกแล้วนะ อืม โห คำสั่งเงินนี่แป๊บเดียวเสร็จนะครับ เดี๋ยวคลิปมันสั้นเกินทุกคนเนาะ เออ ทำไปเถอะ มาครับ ใช้คำสั่งทับ fill ดีกว่าไหมทุกคนครับ จะสามารถวางบล็อกให้เสร็จภายในแค่วินาทีเดียว โดยที่เราไม่ต้องมาวางเองนะครับ เดี๋ยวคัดลอกพิกัดไว้เลยนะ ใครจะลองทำตามก็ทำได้นะครับ มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ยากนะ เดี๋ยวดูชื่อบล็อกก่อนครับ เอาบล็อกไหนเป็นพื้นดีทุกคน มันมีบล็อกควอตซ์แบบ แบบเรียบแล้วก็แบบเป็นลายๆอ่ะ อืม อันนี้แล้วกันทุกคน โอเคครับ มาทับ F I L เลยนะ แล้วก็วางคำสั่งนะครับ วางพิกัดอีกหนึ่ง เดี๋ยวนะ กดผิดทุกคน แล้วก็ใส่ชื่อบล็อกเลยครับ จะเอาบล็อกไหน อ่ะ ผมเอาบล็อกนี้นะ กดไปเลยครับ แป๊บเดียวเท่านั้นนะ มาเดี๋ยวทำกับอีกด้านหนึ่งเลยครับ อ่าฮะ เขียนคำสั่งเลย เรียบร้อยครับ ตอนนี้พื้นก็เสร็จแล้วนะ โอเคครับ ทำอะไรอีกดีทุกคน ไม่รู้เลยนะ เดี๋ยวลองไปวนๆดูแมปสักครู่หนึ่งนะครับ จะได้ดูว่ามันมีอะไรน่าทำบ้าง รู้แล้วทุกคน ผมว่าผมจะทำข้อความลอยได้นะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสีสันเลยนะ ผมก็ลงมอด follow อะไรไม่อ่านอะไรไม่รู้ทุกคน แต่มันเป็นข้อความลอยได้นะครับ ใช้กับเวอร์ชัน Bedrock นะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยว name tag อยู่ไหน หาไม่เจอทุกคน อ่าฮะ แบบนี้แล้วกันครับ อันดับแรกเราก็วาง anvil ไปครับ เราก็จะใส่ชื่อที่เราต้องการใส่ข้อความลอยได้ทุกคน เราจะเขียนเป็นอะไรนะครับ ผมจะ อืม เขียนว่าขุดแร่แล้วกันนะครับ เป็นโซนขุดแร่ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราต้องใส่สีไปเลยครับ อ่าฮะ ขุด แล้วก็ตัว A นะครับ แร่ อือฮึทำข้อความใหญ่ด้วยครับ อือฮึแล้วก็วางไปเลยครับ โอเคเฮ้ยสวยว่ะ อ่า เอ่อ ทำอะไรอีกทุกคน เดี๋ยวเราเก็บข้อความไว้ในกล่อง Ender Chest แล้วกันครับ จะได้ไม่หาย เดี๋ยวนึงนะ ผมว่าเราเติมอันนี้ดีกว่า นี่ ไปคัดลอกมาแล้วนะครับ เป็นเหมือนกับ อีโมจิใน Minecraft นะครับ เฮ้ย เปลี่ยนไม่ได้วะทุกคน เดี๋ยวลบก่อนแล้วกันนะครับ ใช้ขวานได้ไหม ไม่ได้วะ ใช่ต้องใช้บล็อก barrier นะครับ บล็อก barrier ก็คือการ เหมือนการลบ ไอสิ่งสิ่งนี้ออกนะครับ ได้ไหมอ่าฮะ เนี่ยทุกคน วางใหม่ครับ เออ นี่เจ๋งกว่าเดิม เนี่ย ถือว่าดีครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนตรงนี้ไอ้นี่เป็นไอ้นี่ดีกว่า เปลี่ยนเป็นข้อความตัวใหญ่นะครับ ไหนลองดูหน่อย work หรือเปล่า โอเคครับ สวยงามเลยนะ กลับมาแล้วนะครับ อ่า เอาเป็นว่าคลิปนี้น่าจะหมดแต่เพียงเท่านี้นะครับ หากใครที่ชื่นชอบคลิปนี้กับโปรเจกต์แมปขุดแร่ตกปลาของผมนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ไปละ บ๊ายบาย